แอฟทักษอรเจอถามแบบตรงๆ สรุปแล้วเรื่องของนนกุลเนี่ยยังไงแน่ ใครบอกว่าเป็นคู่จิ้น ขอให้มากกว่านั้นแอฟถึงกับสาธุอย่างไว เรียกได้ว่าโดนจับตามองเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเรื่องของความสัมพันธ์มาพักใหญ่แล้วสำหรับคู่จิ้นสุดฮอตอย่างแอฟทักษอรกับพระเอกหนุ่มรุ่นน้องสุดหล่ออย่างนนกุลชานนท์นั่นเองค่ะที่หลายคนเนี่ยก็ทั้งรุ้นทั้งเชียร์ให้เป็นมากกว่าคู่จิ้นนั่นเองค่ะบางก็คาดว่าหนุ่มคนนี้แหละที่จะมาวิน โดยล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ทางด้านพี่บอยเอ็นเตอร์เทนก็เป็นตัวแทนของหมู่บ้านไปถามแม่แอฟเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบตรงๆลงเพจบอยเอ็นเตอร์เทนซึ่งก็ได้คำตอบของแม่แอฟก็ทำเอาหลายคนเนี่ยถึงกับอดคิดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ถามคำถามคำถามหนึ่งทุกวันนี้ไถมือถืออะแอปเธอรู้ไหมฉันเห็นอะไร
ค่ะ เห็นอะไรคะ
คู่จิ้นน่ะกับนนกุลนะคืออะไรอ่ะ
ใครบอกว่าเป็นคู่จิ้นคะ
ฉันนี่แหละบอกว่าฉันดูฉันมีความสุขมากเป็นอีกหนึ่งด้อมที่ฉันดู
ขอบคุณค่ะอ๋อ happy นะ
happy สิ
happy โอ้ยถ้าพี่บอย happy แอฟถ้าพี่บอย
อยาก
happy แอฟก็ happy ค่ะ
แม่อยากให้เป็นอย่างนี้ไปนานๆเลยอ่ะ
ไม่ใช่ อ๋อไปบอกเขาให้หน่อย
ทำไมอ่ะ
เอาก็พี่บอย happy ไงพี่บอย happy
ไม่ใช่ฉันคนเดียวเลยแต่สิ่งที่เราอยาก่จะบอกคือ
เดี๋ยวนะคะนี ค่ะ
เรามีความสุขมากเลยอ่ะ
ทำไมคะ
กับแบบว่าเวลาแบบว่าคนสวยลูกหนึ่งแล้วอยู่กับหนุ่มสุดหล่อ
ทำไมคะ
อ่ะจริงไหม
ค่ะ
คนแซวเยอะป่ะช่วงนี้
คนแซวเออก็กล้าแซวบ้างไม่กล้าแซวบ้างแต่มีพี่บอยเนี่ยแหละที่กล้าแซวอะค่ะ
อ้าวฉันชอบฉันเป็นตัวแทนหมู่บ้านมาถามตรงๆขอให้มากกว่าการโปรโมทละคร
หรอขอบพระคุณค่ะ นี่ยังไม่ได้โปรโมทในละครยังไม่รู้ว่าจะ on เมื่อไหร่เลยค่ะ
ก็ใช่ไงฉันถึงบอกไงว่าขอให้มากกว่านั้น
ค่ะอาสาธุ
ฉันชอบแม่แอฟอยู่กับเขาแล้วก็มีรอยยิ้มแล้วว่าเวลาคนไปถามแม่แอฟก็จะดูอารมณ์แบบ แบบว่า
เอาเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้วตลอดเวลาไม่เคยอารมณ์เสียนะพี่บอยต่างมาก
สดชื่น เดี๋ยวเราจะได้เจอเยอะขึ้นแล้วไงเพราะว่าพี่บอยก็แบบว่าไม่ได้เป็นนักข่าวเต็มตัวแล้ว
แต่ก็ยังเป็นวิญญาณนักข่าวอยู่นะคะ
ทำไงได้อะคะเราอยากรู้เพราะเรามีความสุขกับการไถมือถือแล้วเจอ นนกุลนู่นนี่นั่นรับแขกไม่ไปญี่ปุ่นไม่ไปญี่ปุ่นเพราะต้องดู
ตกลงเป็นคนเขียนเองใช่ไหมเนี่ย
ไม่ฉันไม่เคยฉันไม่อินเลยใช่ไหมแอปพี่ไม่อินเลยแล้วพี่ก็ไถแล้วมันก็มีคนชอบแบบ voice เสียงใน YouTube อะว่าทำไมอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นจนกูอินเลยอะ อินเลยอะแล้วก็แบบว่า
อะไร happy ก็เสพไป
คืออะไรอะ แอปคืออะไรอะอะไร
ค่ะ
happy ก็เสพไปว่ะ
เอาก็หมายถึงพี่บอยอะค่ะ
เรียกได้ว่าคำตอบของแม่แอฟทักษอรทำเอาหลายคนเนี่ยถึงกับออกอาการเขินตาม บอกว่าแม่แอฟชัดเจนมากคำว่าใครเป็นคู่จิ้นหมายถึงเป็นคู่จริงหรือเปล่า เรื่องโมเมนต์ที่คนมองว่าโปรโมทละครนั้น เจ้าตัวก็บอกว่ายังไม่ได้โปรโมทเลย แสดงว่าการเป็นโมเมนต์ real แถมยังบอกสาธุตอนพี่บอยขอให้เป็นมากกว่านั้นอีกต่างหากทำเอาเรือลำนี้พุ่งแรงยิ่งกว่าติดเทอร์โบกันไปเลยล่ะค่ะ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยกรี๊ดกันลั่นเลยทีเดียวค่ะ เมื่อพี่บอยเอ็นเตอร์เทนเนี่ยได้เข้าไปถามพี่แอฟแบบตรงๆนั่นเอง งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแม่แอฟเนี่ยถึงกับบอกมาว่าใครบอกเป็นคู่จิ้น งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทำเอาพี่บอยเนี่ยถามจี้สุดๆเลยทีเดียวค่ะ แถมงานนี้เนี่ยพี่บอยเนี่ยก็ยังบอกอีกด้วยว่าขอให้มากกว่านั้น งานนี้ทำเอาแม่แอฟถึงกับบอกว่าสาธุเลยทีเดียวละค่ะ งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรือลำนี้เนี่ยเตรียมพุ่งแรงกันสุดๆเลยทีเดียวค่ะ ก็แอบลุ้นแอบเชียร์นะคะ หวังว่าหนุ่มคนนั้นจะเป็นหนุ่มนนกุลนั่นเองค่ะ ที่หลายคนเนี่ยทั้งแอบลุ้นและแอบเชียร์มากๆเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่นี้ และหวังว่าจะเป็นมากกว่าคู่จิ้นกลายมาเป็นคู่จริงนั่นเองนะคะ ถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตกับคุณผู้ชมเนี่ยได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ